ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผมครูวิรัตสิงหจันทร์นะครับอยู่อดีตครูชำนาญการพิเศษศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดสมุทรสงครามครับวันนี้ก็มีโอกาสดีที่จะให้ความรู้กับท่านในเรื่องของอาชีพใหม่ซึ่งที่ทำไม่ยากอันนั้นก็คืออาชีพของการทอดไก่หรือไก่ทอดสมุนไพรไก่ทอดสมุนไพรตอนนี้มีขายอยู่ด้วยกันมากมายหลายสูตรแต่ว่าสูตรที่ผมจะแนะนำเป็นสูตรที่ง่ายแล้วทำแล้วออกมาคุณภาพดีอร่อยนะลูกค้าติดใจ สูตรของผมนั้นก็มีไม่มากเลยครับที่ จะต้องเตรียมก็คืออันดับแรกจะเป็นเนื้อไก่อะไรก็ได้จะเป็นขาไก่เนื้อไก่ก็ได้ในปริมาณหนึ่งกิโลกรัมสองกระเทียมหนึ่ง กระเทียมกระเทียมกระเทียมที่บดเนี่ยสองช้อนโต๊ะนะสามยี่หร่ายี่หร่าหนึ่งช้อนชาสี่พริกไทย นะหนึ่งช้อนชาห้าเกลือ หนึ่งช้อนชาหกซีอิ๊วขาวห้าช้อนโต๊ะ ส่วนผสมที่ผมเตรียมมาให้เนี่ยจะให้ท่านดูเป็นตัวอย่างอันดับแรกซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวที่ท่านใช้ต้องใช้ซีอิ๊วขาวที่มีคุณภาพนิดนึงใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ใช้ที่ สลากข้างขวดบอกว่าซีอิ๊วขาวสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นตัวไก่เป็นเนื้อเป็นชิ้นท่านก็ตัดให้เป็นชิ้นพอคำนะเสร็จแล้ว เตรียมรอไว้ นำเครื่องปรุงอันดับแรกก็ตวงเกลือตวงไอ้พริกไทย ตวงไอ้กระเทียมยี่หร่าตามด้วย ซีอิ๊วขาวใส่ลงในภาชนะที่จะนั่นอย่างในกระมังใบนี้นะใส่เสร็จเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำไก่ลงไปหมักซึ่งในนี้จะมีไก่ตอนนี้จะเหลือเป็นเนื้อไก่อย่างเดียวแล้วที่เราหมักอยู่จริงๆแล้วที่เราทอดตอนนั้นจะมีทั้งขาไก่ปีกไก่น่องไก่เนื้อไก่ที่เราทอดได้เห็นอยู่นั้นเมื่อหมักเสร็จแล้วตามหลักแล้วเนี่ย ไก่ที่เราหมักแล้วตามหลักแล้วจะต้องทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงเพื่อที่ให้เครื่องปรุงนั้นเข้าไปในเนื้อพอเครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อแล้วเอานำมาทอดในขณะที่ ให้เครื่องปรุงในเนื้อเนี่ยเราควรจะเก็บไว้ในที่เย็นนิดนึงอาจจะเป็นลังน้ำแข็งอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้ไก่มีความสดพอไก่มีความสดเราก็นำมาทอดทีนี้หัวใจสำหรับทอดไก่นั้นสำคัญก็คือหนึ่งเรื่องน้ำมัน น้ำมันจะต้องมีปริมาณที่มากพอสองความร้อนของไฟคือหลังจากที่เราเตรียมไก่เรียบร้อยเราจะทอดนั้น ก่อนจะทอดนั้นเราต้อง ตั้งน้ำมันนั้นให้ร้อนจัดนะพอน้ำมันร้อนจัดเนี่ยเราจะทดสอบน้ำมันร้อนหรือยังเราเอาไก่สักชิ้นลงไปทอดถ้าน้ำมันร้อนดีแล้ว เราก็นำไก่ที่เตรียมไว้ลงทอดให้เต็มกระทะ เมื่อทอดเต็มกระทะนั้นเราสังเกตว่า ลักษณะของไก่นั้น ในขณะที่ทอดนั้นมันจะมีการเดือดให้เราเห็นว่ามีความแรงแต่ไม่ใช่ไม่ค่อยเดือดให้เลยแสดงว่าไฟอ่อนไปฉะนั้นเราต้องดูการเดือดของไก่ว่าจะต้องมีความเดือดที่นะ พร้อมเพรียงกันนิดนึงนะจึงจะอร่อยเพราะว่าถ้าเราทอดไก่ที่น้ำมัน ไม่ร้อนไฟอ่อนไก่จะสุกช้าพอสุกช้าแล้วเนื้อไก่ก็จะหดลงไปไม่อร่อยฉะนั้นเรื่องไฟในการทอดในหัวใจสำคัญอันหนึ่งในขณะที่ทอดนั้นมันจะต้องคอยกลับไก่ถ้าเราไม่กลับไก่เนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เจอความร้อนมันก็จะเหลืองอีกส่วนหนึ่งก็จะขาวฉะนั้นในขณะที่ทอดต้องคอยกลับไก่นิดนึงพอกลับไก่สุกได้ทั่วแล้วก็ตักขึ้นมาใส่ตะแกรงซึ่งรองไว้นะเพื่อที่ให้น้ำมันสะเด็ดลงไปนะ
เราจะใช้เวลาในการทอดไก่ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ
อันนี้คือผลงานคือไก่ที่เราหมักแล้วก็ทอดออกมาให้ท่านเห็นมีตั้งแต่เนื้อไก่นะนี่น่องไก่นี่ปีกนะปลายปีกอันนี้โคนปีก นะสู่ทุกส่วนเนี่ยเราสามารถจะทอดขายแต่ที่ทอดขายเราจะกำหนดราคาเราต้องดูราคาต้นทุนของไก่นะปัจจุบันตอนนี้ไก่สดประมาณกิโลละเก้าสิบบาทถ้าเป็นปีกกับโคนปีกเนี่ยจะได้สิบห้าชิ้นสิบห้าชิ้นถ้าตัดออกไปแล้วจะได้สามสิบชิ้นสามสิบชิ้นต้นทุนแล้วเฉพาะปลายปีกกับโคนปีกเนี่ยตกชิ้นละสามบาท นะต่อหนึ่งกิโล ตอนนี้มีแหล่งตลาดไอ้ของชำทั่วไปมีไม่ซับซ้อนนอกจากไอ้ยี่หร่าเนี่ยก็ต้องซื้อพวกร้านที่ขายน้ำพริกหรือร้านขายยาไทยจะมีตัวนี้ขายอยู่ครับสถานที่จำหน่ายเนี่ยไก่เนี่ยมันเป็นอาหาร สำหรับเป็นทั้งเป็นอาหารหลักและเป็นอาหารรองก็คือเป็นทั้งอาหารว่างนะจะกินเล่นไก่อย่างเดียวไม่ต้องกินให้อิ่มก็คือไม่ต้องกินข้าวเหนียวนะกินเฉพาะเนื้อไก่อย่างเดียวก็ได้หรือว่าถ้าใครที่จะต้องการแทนเป็นอาหารหลักก็คือต้องมีข้าวเหนียวมาประกอบด้วยแต่นี่แหล่งขายเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ใช้รถเข็นเราก็มี แผงประจำคือมีโต๊ะตั้งอยู่ตัวหนึ่งมีเตาแก๊สมีกระทะนะเสร็จแล้ว ไม่ต้องมีตู้ก็ได้มีถาดสำหรับเมื่อทอดไก่เสร็จแล้วก็นำมาใส่ถาดพอลูกค้าเห็นนั่นสูตรของผมมันจะเป็นสูตรที่ดึงดูดลูกค้าได้ดีนิดหนึ่งคือเราจะมียี่หร่าเนี่ยนะ พอผสมในไก่ทอดเนี่ย พอทอดเสร็จแล้วกลิ่นมันจะโชยดึงลูกค้าเข้ามาหาตามกลิ่นมามันไปไกลนะตัวนี้จะเรียกลูกค้าได้ เงินทุนถ้าเราจะใช้รถเข็นด้วยตกประมาณ แปดพัน บาท ก็คือจะเป็นค่ารถเข็นนะ สัก สี่พัน นะส่วนอีก สี่พัน ก็จะเป็นค่าเตาแก๊สหัวแก๊สแล้วก็จะเป็นกระทะ นะแล้วก็มีอุปกรณ์พวกไอ้ ตะแกรงสำหรับช้อนมีถาดมีอะไรพวกนี้นะคือราคาหนักมันจะถ้าเราไม่ใช้รถเข็นเนี่ยต้นทุนเราจะลดลงไปเยอะคือเรามีโต๊ะสำหรับตั้งขายอยู่ประจำที่เนี่ยนะจะทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยไม่สูง แล้วต้นทุนในการซื้อวัสดุก็ไม่แพงนะ เพราะไก่กิโลหนึ่งตอนนี้ประมาณโลเก้าสิบก็ได้ถึง สามสิบชิ้นสามสิบชิ้นถ้าเราขายหกบาทก็ได้กำไรถึงชิ้นละสามบาทนะเป็นค่าแรงค่าน้ำมันนะ ทุนหมุนเวียนจริงๆแล้วประมาณ สองพัน นี่พอแล้ว นะถ้าเรามีโต๊ะมีอะไรแล้วเนี่ยนะ มีโต๊ะที่ตั้งอยู่ประจำที่เนี่ยถ้าไม่ใช้รถเข็นอันนี้เราจะไม่หนักถ้าเราจะเข็นขายมันก็น่าแต่ถ้าเราตั้งประจำที่ก็ได้เพราะไก่ตัวนี้พอทอดแล้วกลิ่นจะไปดึงลูกค้าเข้ามาหาไม่ต้องไปเข็นไปหาลูกค้านะสูตรของผมนี่มีตัวดึงดูด ครับวันนี้ต้องลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ